¡Ja! ¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Area The Movie วันนี้ขอเสนอ 5 หนังนอกกระแสที่คนมองข้ามสำหรับในประเทศไทยเองก็มีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยที่นิยมหนังนอกกระแสนี้เพราะเอกลักษณ์ของหนังนอกกระแสที่เนื้อหามักจะชักชวนให้ขบคิดและบางครั้งก็ทำให้เราลุ้นหรือสยองขวัญกันไปแบบสุดๆถึงเป็นเสน่ห์ที่คอหนังนอกกระแสส่วนใหญ่เลยทีเดียววันนี้เราจะมานำเสนอ 5 อันดับหนังนอกกระแสที่ทุกคนอาจจะเคยดูและไม่เคยดูแต่ 5 เรื่องที่จะนำมาเสนอบอกเลยว่าไปดูกันเถอะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องที่ 1 ซาโล สุขนาฏกรรมอเวจี 120 วันในโซดอม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าขยะแขยงที่สุดตลอดกาล เปิดตัวครั้งแรกในอิตาลีเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 1975 แม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่อนุญาตให้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ หนังสยองขวัญสัญชาติอิตาเลียนฝรั่งเศสเรื่องนี้ได้เปิดตัวไปทั่วโลกภายใต้หน้ากากของการเป็นชิ้นงานศิลปะเห็นได้ชัดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือการเดินผ่านสถานที่ที่มืดมนที่สุดในใจของผู้สร้างภาพยนตร์และความมืดนั้นรวมไปถึงวัยรุ่นที่ถูกทรมานอย่างไร้ความปราณีทั้งร่างกายและจิตใจภาพเปลือยและความรุนแรงที่น่ากลัวรวมไปถึงฉากกินอุจจาระที่น่าสะอิดสะเอียนในแต่ละฉากนั้นสมจริงมากและยังมีผู้ที่ได้รับชมหลายคนเชื่อว่าผู้ผลิตหนังนั้นได้กระทำการทารุณนักแสดงจริงๆและซาโลยังคงถูกแบนในหลายประเทศและก็มีผู้คนจำนวนมากเกลียดหนังเรื่องนี้เรื่องที่ 2 Visitor Q หนังสุดจิตเสื่อมและวิปลาสได้รับการเปิดตัวเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2544 เป็นหนังตลกร้ายนำเสนอสู่ชีวิตที่มืดมนของครอบครัวที่เสื่อมจนเข้าขั้นป่วยเลยก็ว่าได้เรื่องราวใน Visitor Q เป็นการปอกเปลือกเรื่องเซ็กและความรุนแรงผ่านพฤติกรรมของครอบครัวที่จิตไม่ปกติซึ่งมีพ่อเป็นพิธีกรรายการทีวีที่ถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของวัยรุ่นด้วยวิธีการที่สุดเพี้ยนสารพัดวิธีเช่นการไปนอนกับลูกสาวของตัวเองที่เป็นโสเภณีส่วนเจ้าลูกชายก็ถูกเพื่อนร่วมชั้นรุมแกล้งเป็นประจำจนต้องมาทุบตีแม่ต่ออีกทอดหนึ่งเพื่อเป็นการระบายความแค้นโดยตัวแม่นั้นก็ติดเฮโรอีนงอมแงมถึงขนาดที่ต้องออกไปขายตัวในตอนกลางวันเพื่อจะหาเงินมาซื้อยาเรื่องราวเริ่มพลิกผันเมื่อชายแปลกหน้าชื่อว่าคิวเริ่มมาข้องแวะกับครอบครัวนี้แต่ฉากที่วิปริตเอามากๆก็คือฉากพ่อมีเซ็กกับศพลูกสาวตัวเองนี่แหละต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่เหมาะแก่การเข้าไปรับชมสักเท่าไหร่เรื่องที่ 3 A Serbian Film เป็นหนังจากประเทศเซอร์เบียหลายประเทศแบนหนังเรื่องนี้เพราะมันมีเนื้อหาที่รุนแรงขัดต่อหลักศีลธรรมมาพร้อมฉากเซ็กสุด hardcore เกินมนุษย์ฉากข่มขืนเด็กแรกเกิดสารพัดที่ความวิปริตของมนุษย์จะทำได้โดยเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าพระเอกในเรื่องเป็นพระเอกหนังโป๊ชื่อดังที่ผันตัวจากวงการเมื่อเขาได้แต่งงานมีครอบครัว และมีลูกเล็กที่น่ารัก แต่ด้วยวันหนึ่ง เขาต้องการเงินในการเลี้ยงดูครอบครัวที่เพิ่มขึ้น เขาจึงได้ติดต่อกับเพื่อนสาวที่เคยทำงานในวงการเดียวกัน ช่วยให้ไปแสดงหนังโปรเจกต์หนึ่ง แต่กลับรู้ตัวอีกทีว่าโปรเจกต์หนังนั้นไม่ใช่หนังโป๊แบบธรรมดา เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้จัดว่าเป็นหนังที่จิตเสื่อมตลอดกาล และไม่ใช่ว่าใครๆ ก็จะสามารถรับชมอะไรแบบนี้ได้เลย เรื่องที่ 4 Face of Death แอบดูเป็นแอบดูตาย เป็นหนังในปี 1970 แต่อันที่จริงมันก็ไม่เชิงว่าเป็นหนัง แต่เป็นเรื่องจริงกึ่งสารคดี โดยการเอาภาพเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การชำแหละสัตว์ชนิดต่างๆ ภาพอุบัติเหตุที่น่าสยดสยอง ภาพการประหารชีวิตนักโทษโดยวิธีต่างๆ นานานำมาตัดต่อเป็นเรื่องเป็นราว โดย Face of Death มีด้วยกันทั้งหมด 4 ภาค ภาพที่เป็นของจริงทั้งหมดคือภาพในภาคแรก โดยภาคต่อๆไปจะเริ่มมีการผสมทั้งของจริงบ้าง และเมคขึ้นมาบ้าง แต่ฉากที่ตราตรึงผู้คนส่วนใหญ่ที่ได้รับชมที่สุดก็คงเป็นฉากที่ประหารนักโทษด้วยการมัดมือและเท้าแต่ละข้าง เข้ากับม้าทั้ง 4 ตัว และให้ม้าวิ่งแยกออกไปคนละทิศคนละทาง คุณคงไม่อยากจะจินตนาการตามเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน จะจริงบ้างเมคบ้าง ก็ล้วนเต็มไปด้วยภาพที่โหดร้ายและหดหู่เป็นอย่างมาก จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง มาต่อกันที่เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้าย I Spit on Your Grave Day นรกต้องตาย หรือในอีกหนึ่งชื่อ Day of the Woman ได้รับการเปิดตัวเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 1978 และก็เกือบจะพบความขัดแย้งโดยทันทีที่หนังได้เปิดตัวไป เนื่องจากความรุนแรงทางด้านกราฟิกที่สมจริง และสะดุดตาอย่างไม่น่าเชื่อ และฉากที่ยาวเกินไปที่เกี่ยวข้องกับการข่มขืน หนังมีเนื้อหาที่ผู้หญิงถูกใช้เป็นวัตถุทางเพศ คุณจะเห็นผู้หญิงถูกลุมโทรมถูกทรมาน และถูกซ้อมเกือบปางตาย และแน่นอน เธอกลับมาแก้แค้น และหลังจากนั้นคุณจะต้องพบกับฉากโหดทั้งหลายแหล่ ภาพยนตร์เรื่องนี้จริง ๆ แล้วเป็นหนึ่งในซีรีส์ภาพยนตร์ 6 ตอน จากประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่ากุยนีพิก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 หนังนอกกระแสที่คนมองข้ามสำหรับใครที่ชอบหนังเรื่องไหนก็ลองไปหาชมกันได้นะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ